ดีจ้า วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ ช่อง Mahad Oat นะครับผม โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการใหม่ของช่องเราก็คือ อ่ารายการ Battle Spirit Guide นะครับผม ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกนะ ก็ Battle Spirit Guide คืออะไร ก็คือการที่เราจะมาไกด์มาแนะนำอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นการไกด์ของอ่าภาคแปดภาคที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมก็คือ Battle Spirit Double Drive อ่าเราจะมาทำอะไรกันบ้างนะครับผมก็คือเราจะมาแนะนำชุดการ์ดแนะนำการ์ด อ่าแล้วก็แนะนำข้อมูลต่างๆลูกเล่นใหม่ของภาคนี้ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เรียกว่าต้องการจะ หา deck ทำ deck ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ นะไม่พูดมากให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เริ่มจากก่อนแรกนะครับผมเราจะมาดูชุดการ์ดกันก่อนนะครับผมชุดการ์ดของเราเนี่ยก็ ที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยเราก็จะจัดเรียงตามวันเวลาที่ทางเอ้ยที่เรียกว่าไงญี่ปุ่นเขาออกมานะครับผม เพราะเรายังไม่รู้นะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ผมขอนำเสนอในรูปแบบของประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับ มา เริ่มจากชุดแรกนะครับผมออกมาสองชุดนะครับผมก็คือ เอส ดี สามสิบสาม แล้วก็ เอส ดี สามสิบสี่ นะครับผม ก็จะเป็นชุด starter ของสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับผม ต่อไปเป็นชุด บี เอส สามสิบห้า นะครับผม ก็คือเป็นชุด booster นั่นแหละก็คือมีหกสีเลย ต่อไปก็เป็น บี เอส ซี ยี่สิบห้า นะครับผมอ่าชุดนี้ก็จะมีแค่สามสี นะครับผมก็จะมีสีแดงสีเขียวสีม่วงนะครับผม เดี๋ยวเราพูดไปต่อกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะยังไม่บอกกันดีกว่าว่าแต่ละชุดมีอะไรเราบอกกันแค่นี้ก่อนนะครับผมชุดต่อไปครับเป็น บี เอส สามสิบหก ต่อไปก็ บี เอส สามสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ เอส ดี สามสิบห้า ต่อไปเป็น บี เอส ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่าถามว่าทำไมถึงข้าม บี เอส ซี ยี่สิบหก เพราะคิดว่ามันไม่น่าจะออกไทยนะครับผมเพราะว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้เพราะว่าไอ้ บี เอส ซี ยี่สิบหก เนี่ยเป็นชุดของอ่าเรียกว่าซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับอะไรอย่างนี้เนาะมีก็อดซิลล่ามีอุลตร้าแมนอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะไม่ออกไทยนะอ่า เดี๋ยวก็ต่อไปนะครับผมเป็นอ่าชุด เอส ดี สามสิบหก นะครับซึ่งก็เป็น เอส ดี สุดท้ายของภาคนี้นะครับผม แล้วก็ต่อด้วย บี เอส สามสิบแปด นะครับผม แล้วก็ ในอ่า บี เอส ซี ยี่สิบแปด นะครับผมก็ deck ดีว่านั่นเองอันนี้ก็แค่ดูรูปหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นดีว่านะ ต่อไปนะครับผมเป็นชุด booster สุดท้ายนะครับอ่า บี เอส สามสิบเก้า ของภาคนี้นะครับผมชุด booster สุดท้ายของภาคนี้นะแล้วก็เป็นชุดสุดท้ายของภาคนี้เหมือนกันก็คือ บี เอส ซี อ่ายี่สิบ เก้า นะครับผม อืม โอเค ชุดการ์ดของภาค Double Drive ที่คาดว่าจะออกไทยก็มี สิบสาม ชุดแค่นี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเขาจะจัดออกมาในรูปแบบไหน เขาอาจจะแบบมีการรวม ที ดี กับ บี ที ไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่ ที ดี อ่า เอส ดี กับ บี ที ไว้หรือเปล่า แบบภาคก่อนหน้าอย่างภาค อ่า Burning Soul เนาะ ก็จะมีการรวม อ่า พวก เอส ดี เข้ากับ ไอชุด บี เอส นะครับ อ่า อะไรเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำให้เกิดเป็นชุด บี เอ็น เอส นะ Burning Soul อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรออกมาเลย แต่เราก็จะทำเท่าที่เราหาข้อมูลมาได้นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สอง ชุดนี้ครับ เพราะ สอง ชุดนี้ออกในวันเวลาเดียวกัน ก็คือ เอส ดี สามสิบสาม แล้วก็ เอส ดี สามสิบสี่ นะครับผม สีแดงแล้วก็สีม่วง เดี๋ยว ชุดนี้เนี่ย ความน่าสนใจก็คือสีแดงเนี่ยเราจะมี การ์ดที่เรียกว่า X Rare สิบสอง นักษัตรนะครับผมออกมาให้ ส่วน สีม่วงเนี่ยเราก็จะมีการ์ดประเภทใหม่มานะครับ ก็คืออ่า Imagine Brave นะครับผม เดี๋ยว ผมจะแนะนำการ์ดในที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ใน สอง ชุดนี้นะครับผม เผื่อว่าจะมีใครต้องการซื้อชุดนี้เพื่อแบบหาเอาการ์ดไปต่อยอดในช่วง ชุด booster ข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผม มา เดี๋ยวเราจะเริ่มจากใบแรกกันนะครับ ขอแนะนำเป็น Magic ก่อนนะครับผม จากสีแดงนะครับใบนี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะก็คือ Emperor Flame นะครับผม ก็มีความสามารถแฟตนะครับทำลาย Spirit Ultimate บี พี ไม่เกิน ห้าพัน ของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับผม หากเราอยู่ในสถานะ shield เราจะทำลาย Spirit Ultimate บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน แทน shield คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูในช่วงใกล้ใกล้ๆท้ายคลิปนะครับ จะมีผมจะอธิบายบอกไว้อยู่เนาะ ใบต่อไปนะครับผมเป็นแฟตเหมือนกันของสีม่วงนะครับ ใบนี้ก็ Dead Shoot นะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนาะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าแฟตนะครับ ถอด call Spirit Ultimate คู่แข่ง หนึ่งเม็ดลง reserve นะครับ ถ้าจ่ายด้วย soul core เนี่ย เราเลือกทำลาย Spirit Ultimate ของเอ Spirit Ultimate ในรูปแบบเสื่อมสภาพ cost ไม่เกิน ห้า ของคู่แข่ง หนึ่งใบแทนนะครับผม ก็จะเป็น สอง ตัวเลือกว่าเราจะ ไปเลือกทำลาย เอยไปเลือกถอด core หรือทำลาย Spirit Ultimate ในรูปแบบเสื่อมสภาพนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าอ่า ทำไมไอความสามารถแบบเนี้ยทำไมผมถึงแนะนำว่ามันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีในชุดนี้ เดี๋ยวต้องไปดูใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมว่ามันจะสำคัญแค่ไหน เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็น ใบที่เรียกว่าไง เอาไว้ใช้ในช่วงแบบท้ายๆภาคได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันจะมี deck ที่เรียกว่าจะมี meta มาอยู่นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะมีการ์ดแก้ การ์ดแก้มันอยู่ในชุดข้างหน้าเนี่ยแหละครับ อ่ะ ขอกลับไปก่อน ใบนี้ก็เหมือนกันใบนี้ก็ทำลายได้ทั้ง Spirit Ultimate เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเดี๋ยวมันมันก็อารมณ์ประมาณใบนี้นั่นแหละ อ่า มันก็จะมีประโยชน์ในช่วงท้ายๆนะครับผม เดี๋ยวพอไปถึง อี พี ประมาณนั้นเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับ ตอนนี้ขอไม่บอกนะครับ เก็บเป็นความลับไปก่อนนะ โอเคครับ ใบต่อไปเป็นสีแดงนะครับ Dyna Flame Burst นะครับ หลังจากเราเสีย life นะครับทำลาย Spirit Ultimate บี พี ไม่เกิน หมื่น ของคู่แข่งได้ หนึ่ง ตัว ใบนี้ก็เป็นใบที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ Effect Main ของเขาเนี่ยสามารถจั่วได้ สอง ใบเลยนะครับ ก็เป็นการ์ดจั่วปกติเหมือนเหมือนของด้วยก็แบบทุกภาคนะครับ ของสีแดงก็จะมีการ์ดจั่วสองแบบนี้เนาะคอสองเอ้ยคอสสี่นะครับผม อีกอย่างใบนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เพราะว่าเป็น burst ด้วยนะครับผม แบบอ่าเราเสีย life เม็ดเดียวเราได้ทำลาย Spirit หรือ Ultimate คู่แข่งที่ บี พี ไม่เกินหมื่นซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แบบ บี พี ไม่เกินหมื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะทำลายได้ แบบเรียกว่าไงตัว บี พี น้อยๆเลเวลน้อยๆอย่างเงี้ยเออเราอาจจะเคลียร์สนามได้ แถมไม่พอนะครับ เรายังสามารถจ่ายความสามารถของ main เพื่อจั่วได้อีก สอง ใบนะครับผมเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะ support ได้ดีคิดว่าสำหรับคนเล่นสีแดงเนี่ยควรหาไว้ใส่นะครับผมเป็นการ์ดที่ช่วยทำลายแล้วก็ช่วยจั่วได้ดีเนาะโอเค เราไปใบต่อไปกันดีกว่าครับอ่าไอใบนี้ชื่อว่า Nightmare Drain นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าอ่าเป็น burst stun แป๊บเป็น burst หลังจาก Spirit Ultimate เราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับผม เราสามารถถอด core สองเม็ดบน Spirit Ultimate คู่แข่งไป trash ได้ แล้วก็มีความสามารถแฟตก็คือถอด core บน Spirit Ultimate cost ไม่เกิน สี่ ของคู่แข่งทั้งหมดใบละเม็ดไป reserve ใบนี้ก็จะคล้ายๆกับอ่า Mark of Sorrow นะครับ ไอ้ burst ค่าไล่ห้าเออก็เอฟเฟกก็ค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับผม แต่ว่าไอเอฟเฟก burst ของเขาเนี่ย ก็จะทำได้แค่ส่งสปิริตนะเพราะการ์ดใบนั้นเป็นการ์ดของภาคฮีโร่ไงการ์ดภาคสี่นะครับ มันก็เลยเล่นได้กับแค่สปิริตแต่ว่าใบนั้นก็ได้จั่วด้วย แล้วก็อีกอย่างนะครับผมก็คือความสามารถแฟตเนาะแฟตใบนั้นก็ของไอ Mark of Sorrow นะ ก็ถอด core บนบน spirit อย่างเดียวที่ cost ไม่เกิน ห้า นะครับผม แต่อันเนี้ยเป็น Spirit Ultimate cost ไม่เกิน สี่ นะครับผม แต่ที่คิดว่ามันจำเป็น ก็เพราะว่ามันสามารถถอดได้ทั้ง Spirit Ultimate นะครับผม เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกแหละ มันมีประโยชน์ในช่วงท้ายๆนะครับผม แล้วก็แบบการกลับมาหาอาจจะไม่ทันนะครับผมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าต้องการเล่นสีม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองซื้อไปเก็บไว้ได้ไปต่อยอดได้นะครับผมผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะจำเป็นเหมือนกัน โอเคครับ ใบต่อไปเป็น Nexus สีแดงนะครับผม ไอ้นี่ก็จำไม่ได้ละขี้เกียจจำเดี๋ยวการ์ดไทยออกมาเดี๋ยวก็รู้เองนะครับผม เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่ง สองของเขานะครับ ก็คือตอน draw step ของเราเนี่ย เราจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับ ผมก็เหมือน ก็มันเหมือนการ์ดอื่นอ่ะเออเป็นการ์ด จั่วทิ้งปกติของสีแดงนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้อยู่แล้วแต่เอฟเฟกต์ที่ดีก็คือเอฟเฟกต์ที่สองของเขานะครับ Attack Step คู่แข่งเนี่ยเมื่อสปิริตของเราสูญสลายโดยคู่แข่งนะครับผมเราสามารถ อ่าอัญเชิญไม่จ่ายค่า cost สปิริตเผ่าเจ้าสมิงจากบนมือได้หนึ่งใบเลยนะครับผมก็คือฟรีๆเลยก็ค่อนข้างจะดีมาก ใบต่อไปนะครับผมก็ Nexus สีม่วงเหมือนกันก็ นะครับอ่าเวลาวาง Nexus ใบนี้ Nexus ใบนี้ค่อนข้างจะดีกว่าใบเมื่อกี้นะสำหรับ ถ้านับว่าสีไหนเก่งกันเก่งกว่ากันนะครับสำหรับอ่า สอง เอส ดี นี้ผมว่าน่าจะเป็นสีม่วงนะครับผมเพราะว่าการ์ดแต่ละใบในชุดนี้ค่อนข้างจะดีเลยแต่ที่ผมเอามาตอนนี้คือผมยกมาตัวอย่างไอผมยกแค่ไอตัวอย่างการ์ดที่จำเป็นจะเป็นมานะครับผมผมไม่ได้เอามาทุกใบนะอ่า ใบเนี้ยเมื่อวางนะครับผมก็คือเราเปิด deck ห้าเอยเราเปิดบน deck เราห้าใบนะครับผมเราสามารถเอาสปิริตเผ่ามังกรมรณะโอ้ยเขียนผิดด้วยมังกรมรณะนะครับผมขออภัยด้วยหรือ Brave เผ่า Imagine ก็คือ Imagine Brave นั่นแหละหนึ่งใบ ขึ้นมือนะครับผมที่เหลือเอาไปเรียงไว้ใต้ deck นะครับผมซึ่งไอ ของภาคนี้เนี่ยก็ เราจะเน้นไอสีม่วงเนี่ยเราก็จะเป็นเผ่าใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นเผ่ามังกรมรณะนะครับผมไอ้ไอ้นี่เป็นมังกรมรณะอย่าไปอ่านนะครับผมฟังฟังอย่างเดียวนะ <laughs> ก็เป็นมังกรมรณะนะครับผมส่วนสีแดงเออลืมบอกไปก่อนก่อนหน้าเนาะเออสีม่วงในชุดนี้จะเป็นเผ่ามังกรมรณะแล้วก็เป็น ภูตอสรพิษยังมาอยู่นะใน เอส ดี นี้แต่แบบหลังๆก็จะเริ่มจากก็จะเป็นแต่มังกรมรณะอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็สีแดงเนี่ยก็จะเป็นเผ่าเจ้าสมิงนะเออก็ภาคนี้สีแดงก็จะเน้น ถ้าจะไม่ผิดชุดอื่นมันก็มีแต่เจ้าสมิงแหละมีแค่เผ่าอื่นมานิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ อ่าเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมก็ เมื่อเอฟเฟกต์ของสปิริตนี้ถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งของสปิริตเราทำงานเนี่ยจะเอาตัวนั้นขึ้นมือแทนไปแทนนะครับผมก็เอาง่ายๆก็ ก็คือมันต้องตายก่อนเนาะ <laughs> ตายก่อนหรือถูกถอดคอตายไปก่อนอะไรเงี้ยเออมันถึงจะทำงานใช่ไหมเอฟเฟกต์นี้ อ่าเราก็แบบถ้ามันทำงานเสร็จเออเราเอาขึ้นมือนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็จะช่วยให้แบบ เรียกว่าไงเราจะแข็งแกร่งนะครับเขาฆ่าตายไปแล้วอย่างเงี้ยเลยเราก็เอาขึ้นมือแถมเรายังได้ใช้เอฟเฟกต์ด้วยนะครับก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีเลยสำหรับสีม่วงเนาะ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ประมาณนี้อยู่หลายใบไงอ่าเอฟเฟกต์เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะดีนะครับผม ก็เก็บไว้ต่อยอดในอนาคตได้นะครับผม ใบต่อไปนะครับผมเป็นสปิริตแล้วใบนี้ก็ เป็นใบที่จำเป็นนะครับผมสำหรับอ่าผู้เล่นที่ ต้องการทำ deck กาว <laughs> หรือแบบจะทำ deck อ่า เรียกว่าสิบสองนักษัตรนะครับผมเพราะว่าสิบสองนักษัตรเนี่ยผมคิดว่าจากที่ดูๆมาเนี่ยจัดแยกน่าจะ work กว่าจัดรวมนะครับ deck กาวที่ผมหมายถึงก็คือ deck ไอ ไอเรียกว่าสิบสองนักษัตรแบบรวมนั่นแหละแต่แบบใบนี้สามารถเอาไปใส่สิบสองนักษัตรแบบแยกได้นะครับผมก็คือเอฟเฟกต์ของเขาก็คือเมื่อเราอ่าลงสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพก็คือไอ้สิบสองนักษัตรแหละ จากบนมือนะครับผมใน main step เนี่ย เราสามารถลบ cost การ์ดไปนั้นได้หนึ่งนะครับผมก็คือทำให้ช่วยจ่ายค่าร่ายถูกลงอะไรประมาณนี้เนาะและอีกอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น cost ศูนย์ด้วยไงเออคือจะเอาไปอยู่ใน deck ไหนก็ได้อะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต่อให้มันแบบอยู่คนละสีกันอย่างเงี้ยอืม เราวาง core ตัวนี้ไปแล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของมันแล้วเราตอนลงอ่ะเราสามารถดึง core ตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ผมคิดว่าสำหรับสายของสิบสองนักษัตรควรเก็บไว้ถ้าจะทำ deck เดี่ยวของเขานะครับผมขอซื้อเก็บไว้เลย ต่อไปนะครับผมก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นตัวเด็ดเลยนะครับผมถึง cost จะเยอะไปก็เถอะแต่เอฟเฟกต์โคตรโกงนะครับผมก็คือเอฟเฟกต์เวลหนึ่งถึงสามเนี่ยเอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับถอด core สี่เม็ดบน spirit ultimate คู่แข่งไป trash เลยนะครับฟังไม่ผิดครับสี่เม็ดเอ้ยสี่เม็ดไป trash นะก็ค่อนข้างจะโกงนะครับคือไม่ได้เล็งตัวเดียวด้วยไงคือแบบไอ้สี่เม็ดเนี่ยกระจายได้นะครับผมไม่ได้แบบเออตัวเดียวสี่เม็ดคือสี่เม็ดตัวไหนก็ได้ที่เป็น spirit ultimate เนาะไป trash แล้วก็เอฟเฟกต์เวลสอง สามนะครับผมเมื่อตัวนี้ตีเนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถสั่งป้องกันได้นะครับถ้าไม่ส่ง core สองเม็ดบนสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบลง trash นะครับผม อันนี้ก็คือถ้า combo จากเอฟเฟกต์กับเอฟเฟกต์บนน่ะก็จะค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีนะครับแบบเรากระจายสี่เม็ดอ่ะบนตัวไหนก็ได้ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นสี่ตัวตัวละเม็ดก็ได้ไป trash อย่างเงี้ยอืมแล้วเอฟเฟกต์ที่สองอ่ะเขาต้องส่งสองเม็ดบนหนึ่งตัวของเขาคือเขาไม่สามารถส่งสองเม็ดจากแบบตัวนี้หนึ่งตัวอีกตัวเอ้ยตัวนี้หนึ่งเม็ดอีกตัวหนึ่งเม็ดเป็นสองเม็ดอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมส่งได้แค่ตัวเดียวคือถ้าแบบ ตอนที่มีสปิริตน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโกงอยู่นะครับผมและการส่ง core สองเม็ดไป trash เนี่ยจะช่วยแบบเรียกว่าการ flash ใน turn นั้นเนี่ยค่อนข้างจะแบบเสียเปรียบนะครับความจริงแค่ถอดสี่เม็ดไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบมากเลยนะครับผม อีกอย่างตัวนี้ก็จะมี combo กับอ่าตัวอะไรนะ ไอ้สีม่วงค่ายเจ็ดนะเออคือยังไม่พูดในตอนนี้ดีกว่านะครับผมก็ปล่อยให้เป็นปริศนากันไปคืออยากให้ไปดูใน อี พี หน้าๆนั่นแหละ อี พี ต่อไปยังไงก็มาแน่นะครับผมก็ ตัวนี้ก็ควรหาเก็บไว้นะครับสำหรับสายมังกรมรณะนะครับผมโอเคไปใบต่อไปกันเลย ตอนนี้ก็ burst นะครับเมื่อสปิริตเราเสีย life ถ้า life เราไม่เกินสามเอ้ยไม่ใช่เมื่อสปิริตเราเมื่อเราเสีย life เนี่ย อ่าถ้า life เราไม่เกินสามตัวนี้ก็ลงฟรีได้แล้วก็เอฟเฟกต์เวลหนึ่งถึงสามนะครับเมื่อตัวนี้ ลงทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหมื่นของคู่แข่งทุกใบนะครับผมโอ้อันนี้คือแบบการล้างบอร์ดมากสปิริตทุกใบเลยนะครับ บี พี ไม่เกินหมื่นอย่างเงี้ยคือแบบการทำสปิริตให้ บี พี เกินหมื่นนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากเลยนะครับผมสำหรับทำให้ทุกตัวนะเออบางตัวอาจจะรอดแต่บางตัวคิดว่าไม่รอดนะครับผม ก็เป็น combo กันนะครับก็ถ้าเสีย life life ไม่เกินสามเราลงตัวนี้เอฟเฟกต์เมื่อลงมันก็ทำงานนะก็เป็นการเอามาป้องกันใน turn ของคู่แข่งนะครับผมนะแบบช่วยป้องกันในกรณีที่คู่แข่งแบบเออมีสปิริตหลายตัวเขาพร้อมที่จะตีเราแบบจบอย่างเงี้ยเออเจอ burst ใบนี้ไปเหวอเลยนะครับผม แห้งหมดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เวลสองสามของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโกงเลยนะครับ เมื่อตีเราสามารถลงฟรีสปิริตสีแดงเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎหนึ่งใบจากบนมือได้ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมเผ่าจักรพรรดิเทพเนี่ยที่รู้อยู่แล้วก็จะเป็นอ่า สิบสองนักษัตรเนาะแต่ความจริงมันจะมีไอตัวที่ไม่ใช่สิบสองนักษัตรอยู่นะครับแต่ยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวก็ไปรอ spoil ใน อี พี หน้าเอานะครับผม ส่วนไอสิบมงกุฎก็คืออ่าจะเรียกว่าไง ก็ก็เหมือนเป็นค่ารับใช้ไม่รู้สิมันจะมีชื่อของมันอยู่นะครับอืม บางตัวมันจะติดอยู่ในชื่อนะครับแล้วก็จะได้เผ่ามาเงี้ยสิบมงกุฎมันจะมีแบบ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงเนาะก็เผ่าสิบมงกุฎก็คือเผ่าสิบมงกุฎนั่นแหละก็อ่านเอาตัวไหนติดก็คือตัวนั้นแหละนะครับผม ก็สำหรับการลงสิบมงกุฎหนึ่งใบจากมือครับเราสามารถลงตัวมันได้นะครับเพราะตัวมันก็ติดเนาะอืม ก็จะต่อยอดไปในชุดหน้าได้เพราะว่าไอ อย่างน้อยจักรพรรดิเทพอ่ะของ อ่าสิบสองนักษัตรของแต่ละสีมันก็จะมีอย่างละสองใช่ไหมแต่สีแดงมันโกงครับมันมีร่างพัฒนาก็คือมันจะมีสามใบสีเขียวด้วยมันก็จะมีสามใบนะครับผม <laughs> นะไปต่อนะครับผม นี่มาอยู่กับไอตัวนี้ของสีม่วงนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโกง เมื่อลงนะครับสามารถลงฟรี Imagine Brave จากบนมือหรือใน trash เราได้หนึ่งใบนะครับผม ลงฟรี Imagine Brave เลยก็เป็นของใหม่สำหรับภาคนี้นะครับผม แล้วถ้าเราลงได้เราก็ได้จั่วสองนะครับอืมโกงยังไงก็โกงนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามเมื่อ Brave นะครับผมเวลาตัวนี้ตีเนี่ยถ้าสปิริตคู่แข่งถูกทำลายหรือสูญสลายโดยเอฟเฟกต์เมื่อ Brave ของเราก็คือเป็นเอฟเฟกต์จาก Brave นะเออเราสามารถยิง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดไป reserve ได้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เรียกว่าไงเอามาหาเรื่องยิงลงฟรีนะลงฟรี Imagine Brave พร้อมได้จั่วอย่างเงี้ยเออโกงนะก็แบบมือเราเท่าเดิมอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเพิ่มมามากกว่าหนึ่งเอ้ยไอ เพิ่มมามากหนึ่งใบนะครับผม เนาะก็คือแบบถ้าตัวนี้ลงฟรีจากเอ้ยถ้าลงตัวนี้จากบนมือใช่ไหมมือก็จะลบเป็นหนึ่งถ้าลง Imagine Brave จากบนมืออีกมือก็จะลบเป็นหนึ่งแต่ได้จั่วสองนะครับก็มือจะเท่าเดิมแต่ถ้าลง Imagine Brave จาก trash มือเราได้มากกว่าเดิมหนึ่งนะครับผม และเอฟเฟกต์เมื่อตีเอเวลสองสามของเขาเนี่ยคือ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แสบนะครับเอามาปิดเกมก็ได้นะครับผมการยิง life หนึ่งเม็ดเนี่ยก็ ค่อนข้างจะแบบเขาไม่มีเขาไม่ได้กำหนดอะไรอย่างนี้นะครับว่าเออเอฟเฟกต์การยิง life ก็คือจะไม่สามารถยิงได้ตอนที่ฝ่ายมี life หนึ่งอย่างเงี้ยเขาไม่ได้กำหนดนะครับคือถ้าอีกฝ่ายมี life หนึ่งเราก็ยิงได้นะครับผมตายได้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะน่าเก็บไว้สำหรับสายมังกรมรณะด้วยจากประโยชน์จากเอฟเฟกต์แรกนั่นแหละเอฟเฟกต์เมื่อลงนะมีประโยชน์นะครับผมประโยชน์มากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อใบต่อไปกันครับนี่มาแล้วกับอ่า เรียกว่าไง เอเอ็กแรสิบสองนักษัตรของเรานะครับผมก็จะเป็น อ่าเอ็กเซซีดนะครับ เนาะเป็นปีม้านะครับผม ชื่ออะไรวะ ปีนักษัตรมะแมวะมะแมมะเมียอะไรสักอย่างนี่แหละก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ปีม้าม้าก็คือม้าเนาะ โอเค skill ของเขาก็เอยต้องบอกก่อนว่านะครับว่าตัวเนี้ยมีถึงสี่เลเวลนะ ไอเลเวลสามเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกใส่สี่เม็ดสองหมื่นห้าโกงเลยนะครับดูดูจาก บี พี นะครับค่อนข้างจะโกงนะครับผมวางหนึ่งเม็ดหมื่นห้า สามเม็ดสองหมื่นอย่างเงี้ยสี่เม็ดสองหมื่นห้าครับสิบสองเม็ดสามหมื่นห้าแต่ไอ้สิบสองเม็ดคงไม่มีใครวางถึงเนาะ คงไม่ทำอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยมันเริ่มจากเลเวลสองนะครับผมคือตัวนี้ยืนเลเวลสองก็เก่งแล้วนะครับผม <laughs> โอเคเอฟเฟกต์ของเขาก็คือมี shield นะครับผม ก็คืออ่าเมื่อตี เราจะทำการ shield นะครับคือนำ soul core บนตัวเนี้ยไปวาง life การ shield มีได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่เขาจะระบุเนาะว่าจะเอา soul core จากตรงไหนไปวางไว้ life นะครับผมแต่การ shield นะก็คือการนำ soul core ไปวางไว้ life นะแล้วก็การอยู่ในสถานะ shield นะก็คือการที่มี soul core อยู่ใน life นะครับผมซึ่งในการ์ดของไทยจะเขียนว่าระหว่าง shield นะครับผมแต่ผมจะเรียกว่าอยู่ในสถานะ shield มันค่อนข้างจะเออ ดีกว่าสำหรับผมนะครับ <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับเวลหนึ่งถึงสี่เหมือนกันเมื่ออยู่ในสถานะ shield นะครับผมก็คือระหว่าง shield นะอย่างที่บอกสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพแล้วก็สิบมงกุฎของเราทุกใบจะได้รับเอฟเฟกต์ Run the Distance นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือเอฟเฟกต์เนี้ย มันจะทำงานก็คือเมื่อตีนะครับผมสามารถเลือกล็อกคอ spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งใบเป็นเป้าได้นะครับผมแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ถูกป้องกันอ่ะเราสามารถยิง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดต่อ gem บนตัวนี้ไป reserve ได้นะครับผมก็คือ ถ้าเราล็อกคอตีอย่างเงี้ยเออแล้วเราไม่ตายนะเออเราจะได้ยิง life คู่แข่งตาม gem นะครับผมอย่างเช่น ยกตัวอย่างตัวนี้ก็มีสอง gem นะครับผมก็จะได้ยิงสอง life อะไรอย่างนี้แต่ถ้าตัวนี้รวมร่างอยู่อย่างเงี้ยเป็นสาม gem เนี้ยก็จะยิงสาม life อ่าคือการยิง life ตาม gem นะตาม gem ตัวที่ตีนะตัวที่ใช้เอฟเฟกต์นะไม่ใช่ตาม gem ของไอตัวม้านี่นะไม่ใช่นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์เวลสองถึงสี่นะครับผมก็เวลาตีเนี่ยสามารถทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน ของคู่แข่งได้หนึ่งใบซึ่งอันนี้ก็เป็นการเคลียร์บอร์ดนะครับ นะ ก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่เลยเขาจริงเก่งตั้งแต่เอฟเฟกต์แรกแล้วล่ะครับ <laughs> ที่เรียกว่าการเนาะ การแจกเอฟเฟกต์ Run the Distance อ่ะก็เป็นการแบบ ล็อกคอตีแล้วก็สอย life ไปเรื่อยๆนะครับ อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อ่าภาคนี้ก็ค่อนข้างจะทำให้การ์ดของภาคเก่าค่อนข้างจะเล่นยากอยู่บางใบนะครับผมก็คือ การ shield เนี่ยคือการนำ soul core ไปวางไว้ที่ life ไงเออบางทีเราก็อาจจะไม่มี soul core จ่ายบางใบก็แบบ ค่อนข้างที่จะเอามาเล่นไม่ค่อยได้นะครับผมการ์ดภาคเก่าอย่างเงี้ยแบบ อย่างเช่นพวกอ่า โฮคุสึเซนโงคุอะไรอย่างนี้นะครับผมก็การ soul drive นำ soul core ไปนอกเกมนี่คือแบบ ทำให้แบบการ์ดภาคใหม่นี้ค่อนข้างจะจบจบเฮเหมือนกันนะถ้าเราใส่ใน deck มาเราจัด deck มาไม่ดีเราจัดมามั่วอะไรเงี้ยมีเหวอกันนะครับผมคือบางใบมันก็เล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลูกเล่นของเขาเนี่ยทำให้แบบอืมค่อนข้าง เรียกว่าไงเขาก็จะเขาก็ต้องจัดลูกเล่นมาให้แบบเล่นการ์ดของภาคใหม่มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อย่าไปเล่นเลยภาคเก่าอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาก็ขายของใหม่ด้วยนั่นแหละอ่าประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมนี่มาแล้วก็ Imagine Brave ของเรานะครับผม Imagine Brave คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูใน ตอนช่วงต่อไปนะครับผมเออเราไปดูในช่วงต่อไป ช่วงนี้ก็ขอมาอธิบายเอฟเฟกต์ก่อน คือไอ้ Imagine Brave อ่ะไอ้สีแดงๆนะตัวหนังสือสีแดงๆ Imagine Brave ทุกใบของไอ้ Imagine Brave ทุกใบนะครับจะไม่สามารถเสื่อมสภาพได้นะครับผม นะก็เอฟเฟกต์ของเขาคือไม่สามารถเสื่อมสภาพได้แหละ แล้วก็เมื่ออยู่ในสภาพสปิริตครับจะไม่สามารถต่อสู้ได้ก็คือไม่สามารถโจมตีและป้องกันได้ เอฟเฟกต์นี้จะไม่ไร้ผลด้วยนะครับก็คือจะไม่สามารถสู้ได้ยังไงก็ไม่สามารถสู้ได้นั่นแหละ แต่เอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถเสื่อมสภาพได้เราสามารถลบเอฟเฟกต์นี้แล้วก็ทำให้เขาเสื่อมสภาพได้อยู่นะครับผมนะ ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ก็คือการ Brave ซ้ายขวานะครับ ก็เรียกว่าไง ก็เป็นลูกเล่นใหม่ของภาคนี้ก็ Imagine Brave เดี๋ยวก็ไปฟังในช่วงหน้าเอา <laughs> ขออธิบายเอฟเฟกต์ก่อนนะครับผม เอฟเฟกต์ของการ Brave ขวานะครับผมก็ Brave ตั้งแต่ cost ตั้งแต่สี่ขึ้นไป ก็เมื่อทำการโจมตีนะครับผมทำลายสปิริตที่เสื่อมสภาพของคู่แข่งหนึ่งใบ เพื่อนำ Call Void หนึ่งเม็ดวางบนตัวนี้เอฟเฟกต์ Brave ซ้ายนะครับผม อ่า Brave cost ตั้งแต่สี่ขึ้นไป เมื่อตีนะครับเสื่อมสภาพคู่แข่งหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะเป็นการ์ดที่จำเป็นนะครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งเลย ยังไงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะได้รู้ความแข็งแกร่งในช่วงหน้าที่อธิบายความสามารถเอ้ยที่อธิบายเกี่ยวกับตัวของ Imagine Brave นะครับผม แต่เราจะมาบอกเอฟเฟกต์ของเขาก่อนนะ ไอไอประโยชน์ของเขา ตัวเขาเนี่ยเป็นการ์ดสีม่วง แต่มีลบค่าร่ายของสีเขียวสองนะครับผม ซึ่ง เราก็ยังสามารถเอาไปใส่ใน deck สีเขียวได้ เพราะว่า ใบเนี้ยมันจะมีความสามารถตรงที่แบบ อ่า ลบจุดบอดของสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับผม นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันหมายความว่ายังไง อย่างเช่นไอ้ Brave ขวาเนาะเวลาตีเนี่ยทำลายสปิริตที่เสื่อมสภาพของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผม ก็ เพื่อนำ Call Void หนึ่งเม็ดวางบนตัวนี้ ก็คือ หากสีม่วงเนี่ย ได้ใบนี้ไปเล่นได้เอฟเฟกต์ Brave ขวาไปเล่นเนาะก็คือ เวลาทำลายเราจะได้ call ไงคือแบบสีม่วงมันก็เน้นทำลายตัว ไอ้สปิริตในรูปแบบเสื่อมสภาพอยู่แล้วเนาะมันก็ค่อนข้างจะดีนะครับผม เราทำลายไปเราได้ call สีม่วงนี่คือจุดบอดของเขาคือเขาไม่มีการ call boost นะครับผมแต่ใบนี้มีให้แล้ว แล้วก็ Brave ซ้ายนะครับผมตีเสื่อมสภาพคู่แข่งหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่งใบนี้ก็เวลาไปเล่นในสีเอสีเขียวค่อนข้างดีเลยเพราะสีเขียวยังไงเขาก็ตีเสื่อมสภาพหรือมีเอฟเฟกต์ทำให้เสื่อมสภาพอยู่แล้ว และอันนี้ก็เพิ่มการจั่วให้ด้วยจั่วหนึ่งใบนะครับผมก็เป็นการ หรือว่า sustain มือนะครับผม สีเขียวขาดตรงนี้นะครับผมสีเขียวขาดการ sustain มือนะครับผมได้เอฟเฟกต์นี้ไปดีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผม ต่อให้จะ อยู่สีเขียวหรือสีม่วงก็ตามหากเรา Brave ซ้ายขวาอยู่เอาซ้ายตีไปก่อนนอนหนึ่งตัวเพื่อจั่วหนึ่งเอาขวาตีตามทำลายตัวที่นอนเพื่อได้ call หนึ่งเม็ดนะครับผมโกงตรงนี้แหละครับผมนะ เดี๋ยวถ้ายังงงกันว่า Brave ซ้ายขวาคืออะไรเดี๋ยวเราก็ ไปต่อในช่วงหน้ากันนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับการไกด์เรียกว่าไงการแนะนำ deck เนี่ย แนะนำการ์ดของในชุดนี้นะครับผมก็แนะนำประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะครับผมไปต่อที่ Imagine Brave คืออะไรกันเลย โอเคก็ Imagine Brave นะครับ Imagine Brave ก็คือลูกเล่นใหม่ของภาคแปดนี้นะครับภาค Double Drive เนาะก็จะเป็น Brave ที่สามารถรวมร่างกับสปิริตได้ถึงสองตัวมันจะรวมร่างสองตัวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอบอกอีกครั้งนะครับผมว่าไอ้ Imagine Brave เนี่ยจะ ไม่สามารถต่อสู้ได้ก็คือไม่สามารถโจมตีและป้องกันได้แล้วก็จะไม่สามารถเสื่อมสภาพได้นะครับผม ส่วนเอฟเฟกต์ ของ Imagine Brave เนี่ยสามารถโดนลบได้แต่สามารถโดนลบได้แค่เอฟเฟกต์ไม่สามารถเสื่อมสภาพได้นะครับผมจะไม่สามารถลบเอฟเฟกต์ ไม่สามารถต่อสู้ของมันได้นะครับผมก็คือยังไงก็ไม่สามารถสู้ได้นั่นแหละแต่ยังสามารถเปลี่ยนให้เป็นป้องกันเอ เปลี่ยนให้เป็นในรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับผมอืมโดยการต้องลบเอฟเฟกต์เขาเสียก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันการอ่ารวม วิธีรวมร่างซ้ายขวาเนาะอืมก็คือการรวมร่างสองใบนั่นแหละก็ขั้นตอนแรกนะครับก็เราก็มาดูกันก่อนในการ Brave ปกตินะครับผมก็คือการรวมร่างซ้ายเนาะอืมแบบนี้ก็จะเป็นการรวมร่างซ้ายก็จะได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมก็จะคือได้ค่าร่ายนะครับผมได้ gem ได้ บี พี แล้วก็ได้เอฟเฟกต์เนาะแต่จะได้เอฟเฟกต์แค่การรวมร่างซ้ายนะครับผม ต่อไปก็เป็นการรวมร่างขวานะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้เหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนมาอยู่ในรูปแบบด้านขวานะครับก็จะได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับได้ gem ได้ค่าร่ายได้ บี พี แล้วก็ได้เอฟเฟกต์รวมร่างขวาเท่านั้นนะครับผม แล้วก็เรายังสามารถรวมร่างพร้อมกันสองใบได้นะครับในรูปแบบนี้ นะครับก็ ตอนนี้ในสนามเราเนี่ยถ้าเป็นในสนามเราก็คือตอนนี้จะมี gem อยู่สามเม็ดแต่ความจริงไม่ใช่นะครับก็จะเป็น gem สี่เม็ดเนาะเพราะได้จากการรวมร่างนะครับกับ Imagine ก็ตัวนี้จะเป็นสองเม็ดตัวนี้ก็จะเป็นสองเม็ดนะครับอย่าอย่างงนะอย่าคิดว่ามีสาม gem นะอะไรประมาณนี้เพราะว่าอ่า การ Brave สองแบบเอการ Brave คู่แบบนี้ก็จะถือว่าทำให้เรามี การเอามาลดค่าร่ายอ่าประมาณนี้ในช่วง Main Step แล้วก็ Flash Timing นะครับผมจะช่วยการลดค่าร่ายได้ดีเลยอะไรประมาณนี้นะ ส่วน ถ้าในในกรณีที่อ่าสมมุติว่าตัวนี้มันมี shield เนาะแบบมี shield ครบทุกสีเลยเรามีแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับผมอีกฝ่ายยังสามารถใช้ magic ที่จะเรียกว่าไงมาทำลาย Brave บวกสปิริตรวมร่างหรือทำอะไรก็ได้กับ Brave บวกสปิริตรวมร่างอย่างนี้ก็ได้นะครับผมคือว่าเพราะว่ามัน Brave กับสองตัวไงหนึ่งตัวมี shield นะครับผมแต่อีกตัวไม่มี shield อ่ะอย่างเงี้ยเราสามารถเล็งมาที่ตัวไม่มี shield แล้วก็ทำลายไอ้ Brave บวกสปิริตรวมร่างอย่างนี้หรือแบบบังคับแยกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผม คือแบบถ้าจะป้องกัน Brave บวกสปิริตรวมร่างเราต้องมี shield ทั้งสองตัวเลยนะครับผม แล้วก็ในกรณีที่อ่าสปิริตตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเด้งขึ้นมือหรือกลับเข้า deck นะครับผม Brave จะไม่ตามไปด้วยนะครับเราไม่สามารถหยิบตามขึ้นไปด้วยเพราะว่ายังรวมร่างยังรวมร่างกับอีกหนึ่งใบอยู่นะครับผมอ่า ไม่งงเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อที่การต่อสู้กันนะครับผมการต่อสู้ของอ่า Imagine Brave ก็ทำได้ไม่ยากนะครับผมก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะ การโจมตีก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับผมคือทำไมต้องเป็นรูปแบบนี้เพราะว่าไอ้ Imagine Brave เนี่ยจะไม่อยู่ในสภาพวางนอนใช่ไหมมันก็จะตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือจะจะเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเขาไม่สามารถวางนอนจากเอฟเฟกต์ของเขาไงอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่แล้วก็การโจมตีของใบขวาก็เหมือนกันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับผมคล้ายๆกันเนาะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย